สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับและทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปมุมในตอนนี้นะครับก็วันนี้ผมอยู่กับ sigp สามสองศูนย์ sp นะครับก็มีเพื่อนสมาชิกถามผมว่าผมไม่เอา สามสองศูนย์เนี่ยมาทำคลิปนานแล้วนะครับจริงๆไม่ใช่อะไรนะครับก็คือผมหมดมุกแล้วนะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับ sigp สามสองศูนย์เนี่ยน่าจะเกือบร้อยคลิปแล้วนะครับตั้งแต่ ช่องที่ผมเกิดขึ้นมาใหม่ๆ ตั้งแต่ช่องที่ผมเกิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับก็คือเกี่ยวกับ sigp สามศูนย์เนี่ยนะครับเยอะแล้วนะครับก็ มันเป็นปืนที่ดีนะนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีทำไมผมถึงไม่ใช้นะครับก็คือ ผมจับไม่ค่อยถนัดเหตุผลแค่นี้เองนะครับ จับไม่ค่อยถนัดผมจะใช้หลักๆก็คือก๊อกสิบเก้าผมนะครับเป็นปืนหลักผมนะครับ ผมใช้มานานแล้วนะครับก็คือมันพอดีมือผมอะนะครับเวลากินเวลาอะไรอะนะครับรู้สึกว่ามันมันสูงมันมั่นคงกว่าอะไรเงี้ยครับ นะครับแต่กับ sigp สามสองศูนย์เนี่ยครับ โอเคมันดีกว่านะครับน่าจะดีกว่ากล้องหลายอย่างด้วยซ้ำนะครับก็คือ อ่าไกลดีกว่า reset สั้นเดินสั้นกว่านะครับแล้วก็จุได้สิบเจ็ดนัดนะครับมี checker หน้าที่ก๊อก ไม่ทำให้เราสักทีนะครับ เออเพิ่งทำไปเมื่อ gen ห้านะครับเอาไว้เวลาขึ้นลำนะครับ ก็ ก็ grip เหมือนกันกับก๊อกแหละนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ามือผมอะผมไม่รู้ดิไม่ค่อยถนัดเลยนะครับนะครับผมแนะนำว่าถ้าสามสองศูนย์เนี่ยถ้า grip เนี่ยครับก็คือ แขนตึงไปเลยนะครับมันจะได้รัดแน่นกว่าเดิมเพราะผมรู้สึกว่าอ่ามันไม่ค่อยสากมือเท่าไหร่นะครับ แขนตึง grip แขนตึงไปเลยนะครับมันจะได้เข้ามือมากกว่านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับไกเขาดีอยู่แล้วนะครับ ไกเขาดีอยู่แล้วนะครับสามสองศูนย์นะครับก็ คลิปนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจชุดเรื่องไกสามสองศูนย์อยู่แล้วครับก็คือถอดประกอบเป็นแล้วนะครับเข้าใจแล้วนะครับโอเคครับมาดูวิธีทำให้ไกเบาลงโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะครับก็คือถ้าทำตามผมเนี่ยถามว่าเบาลงไหมเบาลงครับแต่ว่า คงเบาไม่เท่าผมนะครับตอนเนี้ยของผมเนี่ยมันเบากว่า สามจุดห้า ปอนด์นะครับเพราะว่า สามจุดห้า ปอนด์เนี่ยผมทำไว้ แข่งตอรอครับ ก๊อกสิบเก้าตัวนี้ที่ผมใช้เป็นปืนหลักนะครับเอาไปแข่งด้วยเอาไปทำงานด้วยนะครับ นะครับเอาไว้แข่งตอรอครับ สามปอนด์ครึ่งนะครับน้ำหนักไกนะครับต้องไม่น้อยกว่านี้เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้แข่งกับตอรอไม่ได้นะครับ ครับเป็นทางสายกลางนะครับทั้งเอาไปทำงานด้วยเอาไว้แข่งขันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนเนี้ย สามสองศูนย์ผมเนี่ยมันเบากว่า สามจุดห้า ปอนด์นะครับ มันเบากว่า สามจุดห้า ปอนด์เพราะว่านะครับวิธีของผมคือเอาสปริงออกนะครับสปริงตัวนี้ครับชี้ให้ดูนะครับ สปริง ตัวแรกก็คือสปริงของนิรภัยเข็มแทงชนวนคือตัวนี้นะครับ เวลาเราเหนี่ยวเนี่ย ตัวเนี้ยจากที่มันนอนๆอยู่เนี่ยมันจะตั้งขึ้นนะครับนะครับ นะครับมันจะงัดขึ้นนะครับเอาไว้ปลดนิรภัยเข็มปุ๊บนะครับ เวลาเหนี่ยวนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือสปริงใต้เสียสปริงใต้ตัวนี้ครับนี่สปริงใต้ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ อ่าผมจะเหนี่ยวไกให้ดูนะครับสองตัวนี้มันจะทำงานพร้อมๆกันนะครับ เหนี่ยวปุ๊บนะครับนิรภัยเข็มจะยกขึ้นก่อนปลดแล้วก็เสียก็จะลดลงปุ๊บนะครับ ปลดให้เข็มแทงชนวนวิ่งผ่านไปได้นะครับ นิรภัยเข็มอยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้ครับ อ่ามันจะคล้ายๆก๊อกนะครับแต่ของก๊อกเนี่ยเขาจะง้างจนสุดแล้วก็ปล่อยพุ่งตัวนี้นะครับมันจะง้างนะครับ จะง้างปุ๊บแล้วก็รอปลดเข็มนะครับตัวนี้คือนิรภัยเข็มนะครับ เดี๋ยวผมจะกดนิรภัยเข็มเข้าไปนะครับเดี๋ยวเข็มมันจะพุ่งแพงหน้าหน่อยหนึ่งคอยดู อ่ะนะ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นลำใหม่ นิรภัยเข็มเข้าที่เดิมเห็นไหมครับ อ่านี่ปลดนิรภัยเข็มเข็มก็จะพุ่งนะครับให้สุดนะครับจริงๆถ้ามันอยู่ในในในสไลด์เนี่ยมันจะมันจะดันมันจะสุดกว่านี้นะครับ ตัวนี้ผมบอกให้รู้เฉยว่านิรภัยเข็มมันทำงานแบบนี้นะครับ พอเราเอานิรภัยเข็ม นะครับสปริงนิรภัยเข็มแทงชนวนกับสปริงใต้เสียออกเนี่ยนะครับมันก็เบาลงเพราะว่าสองตัวเนี่ยมันก็เหมือนกลไกหลักนะครับ ที่ให้ปืนทำงานต่อไปได้แต่ว่าตอนนี้กลไกมันยังทำงานปกตินะนะครับเพราะว่า อ่าปกติแล้วเนี่ยนะครับไอตัวนิรภัยเข็มเนี่ยครับพอมันยกตัวปลดขึ้นมาเนี่ยมันจะเด้งเข้าที่เดิมนะครับเพราะว่ามีสปริงบังคับมันไว้นะครับแต่ว่าถอดถอดสปริงออกพอมันยกขึ้นปุ๊บมันไม่เข้าที่เดิมทันทีนะครับ จนกว่าสไลด์มันจะวิ่งไปข้างหน้าครับมันถึงจะเข้าที่เดิมนะครับ คือผมลองยิงมาแล้วผมผมอ่าลองใช้งานมาแล้วมันทำได้ครับผมยิงสามนัดนะครับปืนก็ใช้งานปกติไม่มีการ full auto ไม่มีการออกเบิ้ลอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ใต้เสียเนี่ยมันจะมีสปริงสองตัวนะครับ สปริงยาวๆสองตัวอยู่ใต้เสียนะครับผมออกตัวหนึ่งครับมันก็ยังใช้งานปกตินะครับ ถ้ามองดูดีๆจะเห็นนะครับมันจะจะเห็นรูสองรูตรงนี้ครับ นะครับนี่นะครับสองรูตรงนี้มันจะมีสปริงอยู่สองข้างเลยนะครับ ให้ดูนะครับ คือสปริงตัวนี้นะครับ นี่นี่เล็กในนี้เห็นไหมครับนี่และข้างในนี้เล็กนะครับไอ้ตัวใหญ่นี่คือสปริงเข็มแทงชนวนที่ที่ผมที่ผมเปลี่ยนออกนะครับตัวนี้ก็สปริงอ่านิรภัยเข็มนะครับเป็นตัวเล็กเอาออกได้นะครับ ก็อ่าอะไรพวกเนี้ยแล้วก็สปริงคืนไกพวกเนี้ยผมได้มาจากรุ่นพี่ที่เป็นครูฝึกนะครับ อ่าผมได้มาฟรีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะเห็นรอยดัดของผมนะครับ นะครับแล้วก็เนี่ยสปริงที่ผมเปลี่ยนออกสปริง สปริงเข็มแทงชนวนตัวใหม่ที่มันเบาลงหน่อยนึงแต่ก็ยังสับแตกครับผมใช้งานปกตินะครับ ตอนนี้ไกมันเบากว่า สามจุดห้า ปอนด์นะครับแต่ผมไม่รู้เท่าไหร่แต่มันเบา เบามากนะครับ แต่จะให้ดีสู้แบบ ปืนเกรดแข่งขันที่เขาซื้อกัน เหยียบเหยียบแสนเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันดีกว่าเดิมนะครับแล้วคราวนี้นะครับ ผมจะ drop test ให้ดูนะครับคือผมจะใส่แก๊ปเข้าไปนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้เห็นไหมนะครับอันนี้มันเป็นกระสุนที่กระสุนไทอาร์มด้วยโอ้โหนะครับ เป็นกระสุนที่หัวมันยุบนะครับผมไม่กล้าเอาไปเอาไปใช้นะครับไม่กล้าเอาไปซ้อมนะครับ คือมีคนให้ผมมาครับเก่าเก็บจากไหนไม่รู้นะครับหัวยุบเนี่ยผมพยายามเอาครีมดึงออกมันได้แค่นี้ครับ แต่หัวนี่ผมดึงออกนะครับได้มาหัวหนึ่งนะครับได้มาปอกหนึ่งนะครับผมจะใส่แล้วก็ drop test ให้ดูนะครับ นี่เอาหัวออกแหละนะครับ นี่หัวเอาหัวออกเอาดินปืนออกนะครับ เดี๋ยวจะใส่นะครับกับชุดลั่นไกเบาๆนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลงมา สูงๆหน่อยนะครับสมมุติว่าเราทำปืนหล่นขึ้นลำแล้วทำปืนหล่นอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู โอเคถ้าถ้าใครทำตามผมแล้วนะครับ ผมจะบอกวิธีตอนประกอบกลับให้ดูนะครับตอนประกอบกลับเนี่ยนะครับ สไลด์เราจะมาชนตัวนี้นะครับ ชนตัวปลดนิรภัยเข็มตัวนี้มันจะมันจะเงยขึ้นครับให้เราเอานิ้วกดลงไปนะครับ นะครับถึงมันถึงจะประกอบกลับเข้าไปได้ครับถ้ามันชนแล้วเงยขึ้นก็เอานิ้วเขี่ยลงไปนะครับให้มันหลบหลบหลบสไลด์นะครับนี่นะครับ อ่าถึงจะประกอบได้นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ อย่าฝืนนะครับเดี๋ยวพังครับเอานิ้วเขี่ยลงไปหลบมุมดีๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสปริงบังคับนะครับไม่มีสปริงบังคับให้มันหลบนะครับมันก็เลย ประกอบยากหน่อยนึงแต่ไม่ถึงกับยากขนาดนั้นนะครับก็นิ้วเขี่ยให้มันหลบไปนะครับ อ่าแก๊ปนะครับ แก๊ปไทอาร์มเราเมื่อกี้นะครับ อ่ายังไม่มีรอยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ยากเว้ย เดี๋ยวนะ อืม ใส่ไปแล้วนะครับ อ่าไม่ได้ safe นะ อ่าเห็นไหมครับปลด safe แล้วนะครับขึ้นลำแล้ว ผมจะทิ้งลงไปนะครับ ดูได้ลั่นไหมนะครับ ปังโอ้ยถลอกหมดเลย เอานะ โอ้ย เป็นรอยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว drop test อีกทีนึงนะครับ เอาอีกทีเอาอีกทีนะครับ อีกทีนึงนะครับ เอาปากกระบอกลงด้วยซ้ำนะครับ ปังโอ้โห นะครับ เศร้าเลย โอเคนะครับ อ่ะ นะครับ นะครับ ผมจะลั่นให้ดูนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ ปฏิบัติการยังดีอยู่นะครับ มันมีแค่แก๊ปอะ มันเสียงมันไม่ดังมากหรอกนะครับ อ่ะ ผมจะถอดให้ถอดให้ดู นะครับ เป็นรอยหมดเลยดูดิ โอ้โห อ่ะ นะครับ อืม เห็นไหมครับ ปอกไทอาร์มเราเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ โอเค ครับ ระบบปฏิบัติการยังดีอยู่ ยังปกตินะครับ ใช้งานปกติครับ จริงๆผมก็ไปยิงมาแล้วแหละนะครับ ใช้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ